ดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีเมษนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกของตุลาคมนี้นะฮะจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับชาวเมษนะครับนักรบในช่วงนี้เปื่อยเอาการนะทั้งร่างกายทั้งใจแล้วก็ทรัพย์นะฮะไหลออกอย่างเดียวเลยเนาะแล้วก็แต่ยังดีนะผมว่ามันยังมีทางออกในบางเรื่องแล้วก็มี เรียกบุญหนุนนำนะครับมานาทีสุดท้ายอยู่เสมอคือมันมีทางแก้นะครับในสิ่งที่มันเครียดๆวิตกกังวลนะครับมันยังมีทางรอดหรือมีความหวังนะแล้วก็ท้ายที่สุดนะครับในเรื่องราศีเมษเนี่ยมันยังมีพลังลึกๆคุณยังรู้ว่าคุณยังรอดอ่ะเอางี้ดีกว่านะครับเพราะว่าข้างภายนอกเรารู้สึกไม่ไหวแล้วแต่ลึกๆในใจนะครับความเป็นนักสู้โหคุณรู้ว่าคุณรอดนะครับมาดูว่ามันรอดยังไงนะครับมาดูจากดวงชะตาจะได้รู้เห็นชัดๆนะครับเรื่องแรกเลยครับเรื่องงานนะฮะช่วงนี้งานบางคนอุปสรรคเยอะนะครับอุปสรรคมันมี2อย่างเลยนะ คือไม่มีงานทำเลยกับงานเยอะมากเลยนะครับ2อย่างเลยนะฮะเพราะฉะนั้นมันจะมีตรงกลางคนราศีเมษนี่ไม่ค่อยมีกลางไม่ขาวก็ดำอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ไม่ค่อยเทานะฮะแล้วก็ ไม่ชีวิต ดีว่าดีเวอร์เลยนะฮะก็แย่เลยนะฮะมันคือไม่สูงก็ต่ำอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับมุมดาวจะบอกว่ามันผสม2แบบระหว่าง เรื่องของงานนะครับ คนที่มีงานทำนะครับมันจะยุ่งอะไรก็ไม่รู้แบบวุ่นวายมากเลยนะครับส่วนคนที่แบบ ว่างงานอยู่ มันจะเงียบแบบโอ้โหเหมือนจะมีความหวังนะแต่ไม่มีเลยอะไรเงี้ยนะฮะอารมณ์แบบนี้เลยไม่ใช่แบบได้ทำแล้วก็เลิกได้ทำแล้วก็เลิกไม่ครับเพียงแต่ว่าคุณจะเงียบก็เงียบเลยนะฮะส่วนท่านที่ทำงานอยู่เนี่ยอยู่ดีงานภาระทับถมมาตึมเลยเนี่ยอารมณ์แบบนี้นะครับฉะนั้นก็ เรื่องงานมันทำให้เรารู้สึกกังวลพอสมควรว่าจะยังไงต่อดีนะฮะมันจะไม่มั่นคงหรือเปล่า ตอนนี้นะครับดาวประจำตัวของชาวราศีเมษนะครับจริงๆช่วงตั้งแต่ประมาณวันที่9ที่10เป็นต้นไปนะฮะก็เรียกดาวย้อนหลังถอยหลังดาวมัน สับสนนะครับมันมีอารมณ์ของการต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างแต่ว่า มันข้อมูลยังไม่พอนะฮะเราก็เลยกลายเป็นว่าช่วงนี้ถ้าต้องตัดสินใจอะไรเนี่ยต้องมีกุนซือต้องไม่ทำตามอารมณ์นะครับแล้วก็ต้องคิดวิเคราะห์แล้วก็วางแผนให้กับตัวเองให้ดีๆเนื่องจากว่า ในระยะนี้นะครับ ภาระภาวะหรือว่าอะไรที่เข้ามาทั้งเรื่องงานเรื่องเงินแล้วก็เรื่องส่วนตัวแล้วก็เรื่องความรักนะครับมันมารุมๆกันหลากหลายเรื่องครับอะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องตัดสินใจเอาไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจนะครับอย่าเพิ่งรีบให้ โฟกัสในสิ่งนั้นนะครับมันจะทำให้กลายเป็น เราไม่รู้จะแก้อะไรก่อนนะครับคุณเรียงลำดับให้ดีนะครับนี่นะทางออกของช่วงนี้ของชาวราศีเมษนะครับเรียงลำดับให้ดีๆว่าควรตัดสินใจแก้อะไรก่อนอันดับ1 2 3 4แล้วก็แก้ไปอะไรที่มันยังไม่ต้องคิดไม่ต้องทำเอาไว้ก่อนเลยถ้ายังไม่รีบนะครับคุณต้องใช้สมาธิแล้วก็ใช้ข้อมูลมากเลยในการตัดสินใจในช่วงนี้นะครับในการประคองชีวิตในช่วงนี้ของชาวราศีเมษนะครับไม่ใช่ไม่ดีนะบางคนดีก็ดีมากเลยนะครับเพียงแต่ว่ามันเหนื่อยๆยุ่งๆแล้วมันสับสนอะไรบางอย่างนะครับแล้วก็เอาจริงๆในช่วงนี้กุนซือจะพอที่ช่วยเหลือเราได้ถ้าจะต้องมีกุนซือหรือว่ามีคนที่ รับรู้ในเรื่องปัญหาหรือความทุกข์เรานะครับจะขอความช่วยเหลือขอความร่วมมือจะขอไอเดียอะไรก็ได้หรือว่าจะระบายก็ได้นะครับหรือว่าบางทีก็อาจจะขอให้เขา มาช่วยนะครับจะโดยตรงทางอ้อมก็ได้นะครับก็จะ มีความหวังนะครับและที่สำคัญในช่วงนี้สิ่งที่จะเกิดมีเรื่องบาดเจ็บบางคนป่วยนะครับน้อยมีเรื่องตั้งไล่ตั้งแต่นะป่วยไข้ไม่สบายตัวร้อนปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ความดันนะครับแล้วก็ ต่อมาก็ระวังเรื่องของเส้นเลือดนะครับ เส้นเลือดมีปัญหานะครับระบบเลือดติดเชื้อในกระแสเลือดหรือเลือดแตกตีบตันอะไรเงี้ยฟังแล้วน่ากลัวนะแต่อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะถ้าอันนี้คือสูงสุดนะฮะแล้วก็บาดเจ็บคือระวังอุบัติเหตุนะครับมันมีเรื่องแบบ โอ้โห เสียเงินเกี่ยวเรื่องรถนะครับ แล้วก็โปรเจกต์ที่เราทำนะครับหรือสิ่งที่เราคาดหวังว่าจะทำนะครับอาจจะโดนเลื่อนหรือชะลอบางอย่างไปก่อนนะครับบาดเจ็บที่นี้อาจจะบาดเจ็บทางกายหรือใจแน่ ขับรถเหยียบเฉียวชนหรือทางทรัพย์สินอะไรพวกนี้นะครับถ้าทรัพย์สินโอเคเวลามันยังซ่อมได้นะครับร่างกายก็อาจจะมีเจ็บเนื้อเจ็บตัวบ้างทำอะไรต้อง save ตัวเองแล้วก็อย่าขับรถเร็วแล้วก็จะถอยรถถอยหน้าถอยหลังต้องระมัดระวังแล้วก็ระวังจะมีปัญหากับคนรอบตัวคนข้างบ้านหรือคนในบริเวณบ้านคนรอบบ้านเรานะคนในหมู่บ้านเรานะครับแล้วก็ หรือ คนที่ เกี่ยวกับเรื่องญาติพี่น้องอาจจะทำให้เราเหนื่อยอกเหนื่อยใจนะครับ เห็นไหมฮะหลายอย่างเข้ามาราศีเมษดูยุ่งๆถูกไหมครับดูวุ่นๆดูเหมือนจะทำให้เราเหนื่อยท้อล้าแล้วก็กระทืบเราให้จมถูกไหมฮะแต่ว่าด้วยพื้นฐานนิสัยและด้วยดาวที่เป็นตัวช่วยดาวพฤหัสของคุณนะครับยังอยู่ในภพสุภะสุภะคือจุดสูงสุดเรียกภพจอมฟ้าหรือว่าตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีมีพลังงานเต็มที่อยู่ในการที่จะใช้ปัญญาดาวพฤหัสดาวแห่งปัญญาดาวพฤหัสคือดาวแห่งการตัดสินใจหรือไหวพริบนะครับฉะนั้นอุปสรรควิ่งเข้ามาเลยนะเรียกเข้ามาเลยนะเข้ามาเหอะเดี๋ยวสักพักหนึ่งคุณ เห็นแล้วเดี๋ยวคุณจะ เครียดหน่อยในการแก้ปัญหานะครับคุณจะคิดเยอะ แล้วก็จะแก้ได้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 หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้น ใจเย็นๆแล้วกันแล้วก็ค่อยๆแก้ไปทีละเรื่องอะไรที่มันจำเป็นอย่าเพิ่งรีบคิดก็เอาไว้ก่อนนะครับแล้วก็จะหาใครมาช่วยก็ทำนะครับนี่คือทั้งหมดของเรื่องของเงินงานความรักเลยนะนี่ผมดีเทลเจาะภาพรวมปึ้งเลยนะครับนี่คือเอา แล้วก็เรื่องเงินบ้างดีกว่านะครับเรื่องเงินนี่ในช่วงนี้หมุนเงินหนักแล้วมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับร่างกายนะครับอาจจะป่วยไข้ไม่สบายนะครับดูเรื่องประกันหน่อยซิหรือว่าอีกอย่างหนึ่งคือ เกี่ยวกับเรื่องของการซื้อของที่อยากได้มานานนะครับเรื่องของการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าอุปกรณ์เทคโนโลยีหรือว่าซื้อของแล้วเงินมันหมดนะฮะ เงินที่เก็บนะครับบางส่วนที่ต้องออกไปนะฉะนั้น ระยะนี้ ถ้าเป็นไปได้นะครับใครที่จะต้องเสีย ของในบ้านเสีย เรื่องของที่เรารักหรือหวงนะครับที่เป็นสิ่งของนะครับอย่าไปซีเรียสอย่าไป ทุกข์ใจและทมใจนะเพราะบอกว่ามันมีช้อยให้เลือก2อย่างที่คุณสูญเสียนะครับทรัพย์ภายนอกที่เป็นของกับคนนะฮะหรือร่างกายเรานะครับฉะนั้นถ้าไอ้ตัวนี้มันเสียไปช่างมันตัวนี้คือร่างกายหรือคนที่เรารักหรือคนนะฮะรอบตัวเราอย่าให้เสียก็พอแล้วเพราะฉะนั้น ถ้าต้องเสียช่างหัวมันแล้วก็เรื่องต่อมาครับเรื่องของ เงินนะครับเงินถ้าติดขัดจะมีเงินเข้าหรือมีเงินหมุนนะครับจะเป็นได้ทั้งเงินพิเศษหรือเงินที่เราหางานหามาจากเงินจากงานนะฮะแล้วก็เป็นได้ทั้งคนมอบให้แล้วก็ทวงหนี้ได้หรือนะอาจจะเป็นเงินฟลุกๆจากโชคจากลาภจากหรือว่ามีผู้ใหญ่ครับช่วยเหลือหรือให้อะไรพวกนี้นะครับฉะนั้นหลักๆแล้วมันก็เลยมีทางใดทางนี้ที่ทำให้มันรอดนะครับอาจจะทุกข์ไม่สบายใจหน่อยแต่ท้ายที่สุดนะครับพระเอกจะมาตอนจบนะครับมันก็จะสำเร็จนะฮะ ผู้ร้ายตายตอนจบใครที่คิดร้ายคิดไม่ดีเดี๋ยวเขาจะ แพ้ภัยตัวเองไปนะครับจริงๆคนราศีเมษนี่เป็นคนตรงๆนะครับบางคนโผงผางหรือบางคนแบบพูดทีวงแตกอะไรพวกนี้นะมันก็เลยทำให้มีคนหมั่นไส้หรือใน นิสัยเราหรือพฤติกรรมหรือความมั่นใจอะไรบางอย่างของเรานะครับมันก็เลยกลายเป็นคนที่หมั่นไส้เขาหาวิธีลับหลังนะครับเราตรงๆนะฮะเมษนี่ตรงๆแต่คนที่ไม่ค่อยโอเคนะฮะมันก็มักจะเจอลับหลังนะครับเขาจะไม่มีใครมาชนกับเราตรงๆนะเขารู้ว่าถ้าชนตรงๆแล้วแพ้ด้วยเหตุและผลแล้วก็เรื่องต่างๆเขาสู้เราไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเขาจะลอบกัดนะครับเป็น แมวลอบกัดนะฮะแล้วก็อะไรที่เราทำในช่วงนี้นะครับเรื่องเงินเรื่องงานนะครับถือว่ามันจะ อุปสรรคก่อนแล้วจะแก้ได้ทีหลังเสมอนะครับไม่ต้องกังวลว่า ถ้าณวันนี้คุณยังหาทางออกไม่เจอ ณวันต่อไปคุณจะหาทางออกเจอ และอีกอย่างหนึ่งถ้ามันเครียดวันนี้แก้ปัญหาอะไรหนักหนาสาหัสไม่ได้ไม่ไหวแล้วอะไรพวกนี้นะครับ วันนี้จะยังไงต่อ ไม่ต้องคิดนะฮะปล่อยให้ตัวเราเองในวันพรุ่งนี้มาแก้ปัญหาของวันนี้ที่คุณเจออยู่เนี่ยบ้างก็ได้นะครับ ไม่ต้องเอาตัวเราแก้ให้มันเสร็จภายในวันนี้ไม่ต้องครับไอ้ตัวเราในวันพรุ่งนี้เนี่ยเผลอๆเก่งกว่าเราในวันนี้ด้วยเพราะว่าเขาได้พักได้นอนเขาได้กินอิ่มสมองเขาโล่งกว่าณวันที่คุณเครียดณเวลาที่คุณเครียดอยู่ถูกไหมฮะฉะนั้นจำไว้นะฮะจากนี้ไปปัญหาอะไรก็ตามที่คุณแก้ไม่ได้คิดไม่ตกแล้วมันคิดแล้วทั้งวันหลายชั่วโมงแล้วไม่ได้ช่างมันก่อน เดี๋ยวตัวเราในวันพรุ่งนี้มันจะแก้ให้เราได้นะครับ แล้วก็ต่อมาเรื่องของ ความรักนะฮะ มุมความรักแฟนช่วยเหลือได้นะใครที่มีแฟนใครที่มีคนที่เรารักหรือใครที่รักเราอะไรเงี้ยนะฮะ สามารถช่วยเหลือเป็นกำลังกายเป็นกำลังใจเป็นกำลังสติปัญญาบางคนเป็นกำลังทรัพย์บางคนเป็นกำลังแห่ง เรียกว่าเป็นที่พึ่งนะฮะทางความรู้สึกทางจิตวิญญาณก็ได้นะครับเนี่ย มีคนที่ส่งพลังงานบวกให้คุณอยู่นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลแล้วก็คุณเดินในสิ่งที่คุณทำต่อไปเถิดนะครับไม่ต้องกลัวว่าไม่มีใครนะครับมันมีเพียงแต่ว่า บางทีเราเหนื่อยท้อล้าเฉยนะฮะบางทีเรา อยากจะหาใครอยู่ข้างบ้างหรือว่าคนที่เข้าใจเราอยู่ข้างบ้างไม่เป็นไรครับมีไม่มีอย่าไปซีเรียสนะครับเราส่องกระจกมันก็มีตัวเราที่อยู่กับเรามาตั้งแต่เกิดนะครับเพราะฉะนั้นคนนี้แหละที่มันจะช่วยเหลือเราได้ในช่วงจากนี้ไปนะครับ แล้วก็ประการต่อมานะฮะเรื่องของ ความรักคนโสดนะครับช่วงนี้คนโสดมันจะมีข่าวดีนะอาจจะมีคนเข้ามาหรืออะไรก็ตามที่คุณจะดูมีเสน่ห์เพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ระวังไปงัดข้อกับคนที่เขามีตำแหน่งสูงกว่าหรือเป็นหัวใหญ่หรือเป็นหัวหน้าหรือมี power อะไรมากกว่าหรือเป็นผู้บัญชาหรือเป็นอะไรที่เป็นต่อเรานิดๆหน่อยๆหรือเป็นต่อเรามากนะครับเนี่ยระวังอย่าไปงัดเขานะแล้วก็ ความรักอีกอย่างหนึ่งนะครับมีอะไรให้คุยกันนะฮะสามารถที่จะคุยปรึกษาเรื่องใหญ่ๆได้นะครับแล้วก็สิ่งที่ระวังผมว่าคนที่มีคู่อยู่แล้วระวังคนที่เข้ามาในชีวิตเพิ่มเข้ามานะ แต่มันจะวุ่นวายไปใหญ่ช่วงนี้เพิ่งโฟกัสเรื่องความรักใหม่ๆเลยเอาที่เรื่องงานกับเรื่องเงินให้มันรอดก่อนนะก็จะดีกว่านะครับแล้วก็เรื่องการเรียนนะครับช่วงนี้สมองเรื่องการเรียนยังพอที่จะเรียนรู้และเข้าใจนะครับแต่คุณอาจจะมีอุปกรณ์สื่อสารหรือว่าอุปกรณ์ที่ใช้ประกอบการเรียนนะครับเสียพังแตกหักร้าวหรือว่าพังแบบซื้อใหม่อะไรเงี้ยนะฮะฉะนั้นเก็บอุปกรณ์สื่อสารหรือของที่คุณต้องใช้จดใช้จำดีๆนะครับเดี๋ยวมันจะเจ๊งหรือแฮงก์แล้วยุ่งเลย แล้วก็เรื่องของลูกใครที่มีลูกนะครับช่วงนี้ มีระวังทะเลาะกับลูกนะลูกหลานหรือสัตว์เลี้ยงนะฮะทะเลาะก็เรื่องไม่เป็นเรื่องแหละกระจุกกระจิกอะไรไปเรื่อยแต่ก็จะยิ้มได้ในมุมของเรียกลูกให้โชคให้ลาภด้วยนะฮะใครที่แบบ ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงลองดูอายุลูกปีเกิดลูกหรือเลขบัตรประจำตัวลูกคืออะไรเนี่ยมันเกี่ยวกับสัมพันธ์กับลูกเนี่ยถ้ามองว่าบางคนชอบตัวเลขเนาะ มันจะสัมพันธ์กับลูกนะครับในช่วงนี้ แล้วก็เรื่องของ ร่างกาย หนึ่งครับโรคประจำตัวใครที่มีโรคประจำตัวอะไรที่มันเคยเป็นอยู่เรามันจะกลับมาหรือว่าเรื่องของอาการเป็นไข้ปวดหัวตัวร้อนมีเรื่องเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะครับระวังอุบัติเหตุบอกเสมอครับในช่วงนี้ระวังอุบัติเหตุมีเรื่องเจ็บตัวมากน้อยหรือซุ่มซ่ามเจ็บด้วยตัวเองนะครับระยะนี้ไปรักษาหาหมออะไรก็อาจจะแบบไม่จบในทีเดียวอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นก็ดูร่างกายเราให้ดีๆแล้วกันนะครับตรงนี้แล้วก็เรื่องของ เงินงานความรักสุขภาพโชคลาภหมดแล้วเนาะเลขมงคลครับมีดังนี้ครับมี เลข2นะครับเลข9นะฮะเลข7นะครับแล้วก็เลข3นะฮะเลขที่ไม่ถูกโฉลกก็เลข6ครับวันที่ดีนะครับมีวันศุกร์นะครับวันพุธแล้วก็วันจันทร์ครับวันที่ติดขัดคือวันพฤหัสนะฮะ แล้วก็เรื่องของ สีที่เป็นมงคลนะครับมีอย่างนี้ฮะมีสีดำนะครับสีขาวนะฮะสีเหลืองสีส้มสีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือสีแดง แล้วก็การทำบุญระยะนี้ครับทำบุญเกี่ยวกับโลงศพทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลทำบุญเกี่ยวกับการช่วยเหลือสัตว์ป่วยไข้ไม่สบายหรือว่าอุบัติเหตุแล้วก็ทำบุญที่เกี่ยวกับพวก การสร้างโรงพยาบาลนะครับก็ดีนะฮะหรือบริจาคเลือดได้ก็บริจาคเลือดสภากาชาดไทยเครื่องมือแพทย์หรือว่าโรงพยาบาลสงฆ์ทำได้หมดครับตามกำลังของเราเท่านั้นนะครับแล้วก็บางทีไม่มีกำลังบางทีคุณไปวัดแล้วไม่มีกำลังที่จะทำบุญนะครับคุณก็เอาหาไม้กวาดหรือเก็บขยะอะไรที่นั้นมันก็กวาดพื้นขัดห้องน้ำก็ยังได้นะแต่ไปบอก หลวงพ่อหลวงพี่ก่อนนะอยู่ดีคุณไปขัดเลยก็อะไรยังไงอยู่เดี๋ยว จะต้องมาถามอะไรอีกนะครับแล้วก็ ในเรื่องสุดท้ายนะครับช่วงนี้หลายอย่างมันเข้ามาพร้อมๆกันนะครับเดือนตุลานะครับดวงเมืองแล้วก็ดวงโลกรวมถึงดวงราศีเมษเนี่ยมันสัมพันธ์กันฉะนั้นเดือนตุลามันมีหลากหลายอย่างที่ทำให้คุณเหนื่อยท้อล้าเพลียไม่สบายใจนะครับ พยายามอยู่กับตัวเองให้ได้แล้วก็ อะไรที่ผ่านมาแล้วช่างหัวมันนะครับเมื่อวินาทีที่แล้วเมื่อความทุกข์ที่เกิดขึ้นหรืออะไรที่มันเฟลพลาดพลั้งอะไรไปหรือมีความกังวลอะไรไปนะครับในนาทีหรือวินาทีก่อนช่างหัวมันนะครับวินาทีข้างหน้า คือของจริงที่เราจะ control แล้วก็สถานการณ์ทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นในกำมือเราได้คือวันหรืออนาคตข้างหน้านะครับฉะนั้นอย่ากังวลในอดีตนะครับช่างมันบ้างช่างมันบ่อยๆนะครับรับรองว่าอะไรที่มันยากๆจากนี้ไป มันจะเริ่มง่ายขึ้นนะครับให้พ้นเดือนนี้ก่อนนะเดือนนี้สนุกมากใครที่ชอบความผจญภัย มันมากในช่วงเดือนนี้อย่างกับหนังตื่นเต้นผจญภัยผสม adventure แบบโอ้โหรุนแรงเลยนะครับมันมากครับเป็นกำลังใจให้เสมอเนาะสวัสดีครับ